อ่าก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับในในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาอีกแล้ว เป็นกาชาฉลองครบรอบ แปด ปี part ที่ สี่ แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ เออ ใหม่จริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ ใหม่เลย เดี๋ยวให้ดูวันวันที่เล่น สามวันนะ นี่ ผมก็เก็บเพชรได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นิดๆนะ เอาไม่เอาเท่าเท่าเดิมหรอก เพราะว่าผมน่าจะปั้นตัวหมดแล้วมั้ง ใช่ ผมน่าจะไล่ปั้นหมดแล้วนะ ถ้าเปิดได้ดีก็ใครสนใจก็ทักมา inbox เอาครับผมค่อยมาคุยราคากันเอาเนาะ รอรอดูหลังตู้ เออรอดูแบบผมเปิดได้อะไรก่อนนะ เห็นมีคนทักมาถามอยู่ว่าอยากได้ ไอ ดี ใหม่เนาะ แต่ถ้า ไอ ดี นี้ผมเปิดไปแล้วใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผม จะเดี๋ยวก็ค่อยจัดการซื้อขายกันเอาอีกทีเนาะ ผมน่าจะคิดไม่แพงหรอก น่าจะประมาณ ห้าสิบบาทร้อยนึง ไม่เอาไม่เอาแพงหรอก ไม่รู้แล้วแล้วแต่เรียกมาแล้วกันนะผมผมผมก็นั่นแหละ แต่สีดาวเงินของผมปั้นหมดแล้วนะ เออ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วแต่ใครใครสนใจก็ทักมาครับผม แต่ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะ เก็บไว้ <laughs> อ่ะ เรามาเปิดกันก่อนเลยนะ เปิดไปเรื่อยแหละตอนเนี้ย ตอนนี้คือมีอะไรก็เปิดให้หมดนะ อืม อันนี้เป็น ไอ ดี แบบใหม่มากเลยนะ แบบใหม่จริงๆอะสามวันเนาะ ผมก็เก็บได้ จริงอะผมมีเท่าไหร่นะ สี่พันนิดๆมั้ง ผมไปเปิดตู้นิยายมา เอามายุริมาเล่น ออโต้เนาะ จริงอะผมควรเลือกหกดาวไปเล่นแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมมาเลือกในตรงนี้เอาก็ได้นะ อ่ะ ไหนๆก็นั่นแล้วผมไม่ทำ ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปหกดาวแยกนะ เพราะผมก็รู้สึกว่าเวลาผมเปิดกาชาก็เอาหกดาวออกมาตลอดนะ เอามาให้ดูตลอดนะว่า ไอ ดี ไหนเลือกยังไงนะ อ่า ไออย่าง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่ใช่ไหม เราก็ต้องเลือกตัวที่ top tier ที่สุดสองตัวมาเอาไว้เล่นนะครับผม แล้วก็มีตัว auto ที่เล่นได้แล้วก็เป็นน้ำหอมด้วยอย่างตัวนี้ฮินาโมริโมโมะตัวนี้เก่งมากนะครับผม อ่า ตัวอะไรอีกขอดูก่อนนะครับ อ่า เราจะไม่เลือกตัวเด็ดขาดนะ แบบพวกตัวหกดาวธรรมดานะ อย่างเทสึนี่ไม่ต้องเอานะ ถึงมันจะเก่งก็เถอะ แต่ว่ายังนะ ผมยังไม่เอานะ เพราะว่ามันมีโอกาสออกที่อื่นได้อยู่นะ ผมยกเว้นสองตัวนี้คือไอเซนกับอิจิโกะนะ ที่เราต้องเลือกมา auto นะ ถ้าได้มาก็จะดีมากเนาะ แค่เว้นแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผม ก็คือเพราะว่า ไอ ดี ใหม่อ่ะ เรา เรา เราจะขาดพวกตัว auto แล้วนะ เราก็จะเน้นตัว auto กับตัวฟาร์มเป็นหลักเนาะ เนลผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าแต่ใครอวยไม่ว่านะ แต่ว่าเนลผมไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เก่งสิ ต้องเรียกว่ามันมันเล่น เพราะว่ามัน auto ไม่ค่อยได้ผมรู้สึกนะ เอาเอาเป็นอุนคิวล่าแล้วกัน auto ได้นะผม auto ส่วนใหญ่จะเป็นสายตีปกตินะ เราจะเลือกแต่พวกตัวตีปกติมาเนาะ ตีไกลตีอะไรพวกเนี้ยโอเคเลยนะ แต่ตัวพรีเมียมบางตัวก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถเลือกได้ ผมเลือกได้เลยเนาะ แต่ว่ามันผมว่าเรารอไปรอหลุดเอาดีกว่านะ แบบหลุด แบบเลทตู้อะไรพวกนี้เนาะ มันมีโอกาสออกอยู่แล้วนะ เราแบบไม่จำเป็นต้องแบบค้นหามันขนาดนั้นเนาะ ตอนนี้ผมเน้นสี่ตัวนี้ละกันก็คือไอเซน อิจิโกะ โมโมะ อุนคิโอร่านะ ประมาณนี้ นอกนั้นเราก็เอาตัวน้ำหอมมาเติมก็ได้ อย่างเนลอ่ะเนลผมเอาลองมานะ เนล อ่า อิซาเนะ โอเคนะครับ พอใช้ได้ เอ่อ ใครอีกดี ตอนนี้คิดไม่ออกเลย ตัวฟาร์มส่วนใหญ่จะเป็นพี่ช้างกับเทสึเนาะที่แบบฟาร์มต้นเกมนะ ที่แบบพวกคิดต้มคิดตันที่ใครแบบ ไม่มีนะ เออลิซ่าตัวนี้ก็เก่งนะที่ผมกดไปเมื่อกี้ แต่ผมไม่เลือกเพราะว่ามัน มันอ๋อก็ไม่ได้ auto เนาะ เราเรา แล้วมันก็ไม่ใช่พรีเมียมด้วยนะผมมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าหลุดมาก็โอเคนะ เลือกยากจังเลย ตอนนี้ อืม ใครดี อีกสี่ตัวแล้ว ตอนนี้คิดยากจังเลย เอาเป็นนี่ดีกว่า ผมว่าเอาแถวบนดีกว่า งั้น คิดอะไรไม่ออก เอาแถวบน เอาโทชิโร่อ่ะ โทชิโร่ใช้ได้ เอ่อ อิโนอุเอะ อืม คิดยากจริงโอ้โห คนเล่นใหม่นะ แม่งก็เอาไอเบคุยะก็ได้ auto ดีเหมือนกันนะ อิจิโกะมาเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เราก็เน้นตัวเก่งกับตัวฟาร์มประมาณนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนะ อ่า ตัวสุดท้ายผมผมอยากเป็นมีมสักหน่อยเอาเอานี่กันเอา เอาใครดี ตลกเลยเอาเอานี่กันซูเฮแล้วกัน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่ใช่ออกซูเฮนี่ก็ฮากันแล้วเนี่ย หกดาวนะ ใครอ่ะ
ちょっと休憩。
อ๋อ เนล ผมบอกมันไม่เก่งแต่มันก็มานะ โอเค โอเค ได้ได้ <laughs> แต่เธองามนะ เธอดีมากนะ แล้วก็ drop น้ำหอมด้วย โอเค ใช้ได้นะ แต่ว่านั่นแหละ เออ มัน auto ไม่ได้หรอก เอาตามตรง <laughs> ได้มาอีกเจ็ดสิบห้าเพชรนะ เนี่ย โอเคเลย เราได้เพชรมาเพิ่มในการเปิดแปดปีละ เราจะมาถลุงกัน อ่า เปิดตู้ฟรีก่อนเลย ตู้การันตีห้าดาวทุกวัน ผู้เล่นใหม่ก็ดีอย่างเงี้ย เออ โอ้ สมัยผมเล่นไม่มีอย่างงี้นะ การันตีห้าดาวนี่อย่า อย่า อย่าถามหาเลย ยังไม่มีด้วยซ้ำ
怒りこそが
ใครอ่ะ อ๋อ ยามี่ ก็ไม่มีนะก็ ก็พูดไอดีใหม่นะ มันจะมีได้ไง แต่มีแค่นิยายนะ <laughs> เออ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เรามาขึ้นรูปแปดปีกันเลยดีกว่า เดี๋ยวยาวอีกคลิป อัดกี่ทีนี่เกิน ยี่สิบ นาทีตลอดเลย ไป step แรก อืม ผมเปิด step แรกทุกครั้งทุก ไอ ดี นะ ผมยังไม่เคยได้เลยนะ ยังไม่เคยได้ ห้าดาวในครั้งแรกสักครั้งเดียวนะ ผมพูดตามตรงนะ เป็นตู้ที่ผมไม่เคยท้ออะไรขนาดนี้มาก่อนว่ะ เวลาเวลาเปิดแล้วแม่ง โอ้โห เฟกเอาไหม เออ มาหน่อยเถอะ
感じるんだ。
โอ้โห มาตั้งแต่ step ที่สอง ดูดิ ดูดิ โอ้โห พูดตามตรงนี่ตอนนี้คือเริ่มได้เลยนะ มีอิจิโกะตัวเดียวอะ เหมือนไอเซน เหมือนอิจิโกะเจ็ดปีเลย นี่อิจิโกะแปดปี ไม่เก่งก็บ้าแล้ว เหมือนกันเลยนะ พูดตามตรง โอ้โห เนี่ย ไอดีดีเริ่มได้แล้ว ผมพูดตามตรงนะ easy แล้วนะ มี auto แค่ตัวเดียวอ่ะ คือเราเราไปไหนก็ได้ เราเราสบายแล้วอ่ะ แล้วก็มัน ยังไงอ่ะ มันพวกไอ้ material อะไรที่มันให้มาพวกคิตตันจีเวลอะไรพวกเนี้ยมันมันอันนี้มาหมดเลย มัน ให้มาอยู่แล้วเนาะ ให้มาแบบต้นกีแบบค่อนข้างเยอะนะ แบบพอปั้นได้สองสามตัวเลย
ネオ。
อ๋อ ไปละไปละ โอ้โห ตอนนี้ เริ่มเกลือ เริ่มเกลือ ถอยดีกว่า ถอยแล้วไปทำอย่างอื่น อื้อหือ โอ้ย วันนี้เป็นไรเนี่ย มันมีแต่คนเล่น Battle Realm วะ แปลกๆ จากมาแล้วกันเรา เราอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนั้นเลย เราโฟกัสตรงนี้กันดีกว่า เฟกเอาไหม เฟกเอาไหม โอ้โห นิ่ง นิ่งก็ไปทำอย่างอื่น ผมได้บทเรียนจากคลิปก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่ามันเกลือมากเลยนะ แล้วเพราะฉะนั้นเราควรหนีไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ เรามาปั้นพ่อพระเราดีกว่า อิจิโกะ เฮ้ย อย่างน้อยเปิดขนาดนี้ยังไงมึงก็ต้องออกแล้ววะ สอง สาม สี่ ห้าทับห้า มาอีกไหม เฟกเอาไหม เฟกเอาไหม นิ่งว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรารอบ รอบนี้เราการันตีแล้ว ขึ้นเลยแล้วกัน โอ้โห มา มาไว้มา อิจิโกะมาอีกตัว
お主らの笑顔で
เอ่อโยริจิคริสต์มาสนะ
もっともっとわしを輝
ตัวใหม่ โอ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าไอดีใหม่ก็ โอเคแทบทุกตัวเลยในในตู้เนี้ย ไม่โอเคแค่คิมจอนะ รู้สึกนะ คิมจอมันไม่เฉยๆอะ แต่มันเป็นดอกน้ำหอมอะมันก็ดีอยู่นะ เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ เฟกเอาไหมเฟกเอา เออ ดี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 
みんなを守る。
โอ้โห คนละตัวพี่อิจิโกะเจ็ดปี
俺はそのために戦う。
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ อุนคิวล่า กดเร็วไปหน่อย โอเค โอ้ แต่ในตู้นี้เอาตามตรงนี่ตัว auto เยอะนะเนี่ย มีทั้งอุนคิวล่า มีทั้งอิจิโกะใช่ไหมอิจิโกะเจ็ดปี ไอเซนหกปี ตัว auto เยอะมากเลยตอนนี้ เฮ้ยห้าดาวห้าดาว มามาไว้ไว้อิจิโกะไว้อิจิโกะ
感じるんだ。
เออ อิจิโกะตัวที่สองมาแล้วสวย
俺の力の全部を。
<laughs> โอเคสองรับห้าแล้วนะ ถ้าทำไมเปิดไอดีหลักผมไม่ได้ลุ้นแบบนี้บ้างวะ ไอดีหลักนี่คือหมดลุ้นเลยแบบ โอ้ เหนื่อย เอาเก็บเพชรแต่ละเม็ดก็ผมก็ยากลำบากนะ เอาตามตรง และยังแบบมาทรมานจิตทรมานหัวใจกันอีก โอ้โห มันอยากจะขยี้ยูให้แหลกอ่ะ โอ้โห นี่เกลือ ข้ามเลยแล้วกัน เกลือ เกลือเราก็ไปที่อื่น อัพเล่น อัพอะไรไปก่อนตอนนี้ เราอย่าให้ความเกลือมาครอบงำเรา ยิ่งเกลือมันจะทำให้เราเป็นบ้า เออ เปิดต่อ ในเมื่อมาแล้วก็เปิดต่อ นี่ไง สลับเห็นไหม เอาดวงทิ้งไป สลับเอาดวงใหม่มา
心を狂わず撃ち殺せる。
โอ้ ไอไอเฉียง ยามะนะ <laughs> ใครไม่เข้าใจครับว่าไอเฉียงนี่ก็ไปดูอนิเมะบีดสงครามเลือดพันปีตอนที่หกนะครับ
この世界のすべてに。
เอ่อ ฮาริเบล คิดมัด ผม มัน มันมาจนผมจำเสียงได้อะ แนะนำนะผมตอนตอนที่หกตอนที่เจ็ดคนทุกคนหลายคนชอบนะ ชอบเนาะ <laughs> ใครที่ไม่เคยดูนะ ชอบชอบชอบ ภาพสวย สนุก โอ้โห เกลืออีกแล้ว พอพูดถึงพี่เฉียงเขาเกลือเลยไหม เพราะงั้นเราอย่าไปพูดถึงเขานะโห ลบหลู่ อัพตัวเล่นเลยตอนนี้ อัพกันยับยับ อยากได้อิจิโกะสักสามตัวห้าทับห้าได้ปะ แบบปั้นเวลม่วงแบบเท่ๆมาแบบเดินเล่นเลยเออ ต้องเฟกเอานะจังหวะนี้ โอ้โหเกลือว่ะ ไม่รู้ว่าตารอบนี้ผมขอขยี้ต่อแล้วกันเดี๋ยวมันจะเกลือไปกว่านี้ โอ้ สามพันเจ็ดทำไมดูรอบนี้ดูทรงแล้วมันเปิดแล้วมันไปไวจังอะ
姿は変わっても
อิชิดะเจ็ดปี
食い
ทำไมสี่พันผมเปิดช้าช้าแต่ทำไมรอบนี้แบบ
今
สามพันเจ็ด กว่าเปิดเร็วมากเลย โอ้โห คือตอนนี้คือไม่มีแค่ไอเซนอะแล้วถ้าถ้ามีไอเซนนี่ก็คือไอดีนี้ top tier แล้วอะมัน ทำอะไรก็ได้อะผมพูดตามตรงคอนเทนต์ไหนก็ได้อะ โอ้เกลือ มาไหนๆเราอุตส่าห์ได้มาละปั้นเลยดีกว่า เกลือ ไหนไหนเราขาดห้าอีกห้าสิบเพชรใช่ไหมเราใส่ต่อเลยอัพเลย แต่ผู้เล่นใหม่นี่ผมพูดตามตรงนะว่าแจกของแบบเยอะมากนะแบบ แทบจะเล่นได้อันนี้เลยใครแบบเป็นผู้เล่นแบบเล่นมานิดนึงแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วจะกลับมาเล่นนะผมว่าเล่นใหม่เถอะผมว่าตามตรง เรียนตามตรงเลย เพราะว่าของที่แจกของผู้เล่นใหม่นี่น่ากลัวมากผมพูดแต่ละชิ้นนี่คือสุดยอด มันอัพได้แบบสองสามตัวเลยผมพูดตามตรงนะ เยอะมากเลย นี่ ยังไม่เต็มนะแต่ว่าอัพไปก่อน แต่โซทีน่าจะเต็มนะอ่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เต็มเรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้ขาดแค่ไว้อย่างเดียวเลย ถ้าได้ไว้นี่คือจะเป็น ไอ ดี ที่สวยมากผมพูดตามตรง รับของก่อน ผมว่าเปิดกาชามันไม่ได้เสียเวลาตรงไหนนะมาเสียเวลาตรงเรามูเตลูกันนี่แหละช้าเออ ไป เฟกเอาไหมเฟกเอา โอ้โห ยังอีกว่ะ ไหนมันเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวนี้โยมเริ่มแผงฤทธิ์แล้วอันตรายนะเนี่ย โอ้ ไม่ผมว่ามันแผงฤทธิ์ยังไงก็ต้องต่อว่ะ โอ้โหแผงเอ้ย
この世界のすべてに
อืม
平和の。
ซึกิชิมะแน่เลยผมว่าอันนี้ลองกดไปดูก่อนแล้วกัน ผมเห็นผีเสื้อตัวเดียวแล้วผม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 ชังนะพูดจริงๆนะ มัน มันเฟกเอายากอะมันเหมือนแบบ ยี่สิบห้าเปอร์สองตัวก็ สามสิบห้าอะไรทำนองนี้เนาะ เออไหนๆดวงมันมาแล้วต่อเลยแล้วกันรอบสุดท้าย เอ๊ะจบเร็วกันว่ะรอบนี้ พูดว่าจบเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรเลยนะตั้ง สิบห้านาที ปฏิเสธรอบสุดท้าย อิจิโกะไว้ตัวไหนก็ได้
感じるんだ。
โอ้โอเคอิจิโกะตัวที่สามนะครับ
俺の力の全部を。
โอ้รักมากนะเนี่ยไอดีเนี้ยอิจิโกะนี่รักมากเลย ถ้าได้ไว้อีกตัวนี่คือเป็นไอดีที่สวยมากนะพูดตามพูดแบบตามตรงเลย อันนี้สามแล้วใช่ไหม สามทับห้า โอ้โคตรสวยแล้วนะจริงเนี่ยสวยมากแล้วนะตอนเนี้ยไม่แทบไม่ต้องอันนี้แล้วอะ เหลือแค่คุณเอาไปปั้นเองอะตอนเนี้ยเหลือแค่นี้จริงๆ อ่านี่ไงสุดแล้วเห็นไหมสามทับห้า อ่าผมใส่ให้ด้วยอ่ะถ้าเผื่อเผื่อเผื่อคนอยากอยากสนใจอยากได้นะผมใส่ไว้ให้แล้วกัน ใส่ตามนี้แหละ เป๊ะๆเลยแล้วก็อัพเลยอัพตามที่ผมใส่ให้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวอ่าไม่พอใจเดี๋ยวผมอัพให้อีกอ่ะ นี่ สองร้อย เหลือแค่คุณไปหาเพื่อนสักคนหนึ่ง ป่ะน้ำหอมสักหน่อยเออ สีแดง ใครแบบมีอาร์กอนช่วงนี้ก็อาร์กอนน่าจะระบาดนะเพราะว่าอาร์กอนไปอยู่ท้ายตู้แปดปีนะ เนี่ยอัพให้เลยสุดแล้วด้วย เนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยมีแค่อิจิโกะตัวเดียวอ่ะคุณคุณเอาไปเล่นสบายเลยสภาพตอนเนี้ย เออเนี่ยคุณคุณแบบใช้แค่อิจิโกะแบบตัวเดียวเลยไปที่ไหนก็ได้เนี่ยแทนมายูริเลย ผมใส่ไว้ให้ทุกทีมนะครับ แนะนำว่าถ้าตัวไหนเราเอาฟาร์มตัว main หลักอ่ะเอาใส่ทุกทีมไว้เลยนะครับเนี่ยใส่แบบนี้เลยใส่ถึงทีมสิบไปเลย มีทีมเท่าไหร่ใส่ให้คุ้มนะ ไม่ใช่ว่ามายุริมันไม่เก่งนะแต่ว่ามายุริมัน auto ได้ไม่ดีพอนะผมพูดตามตรง นี่ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะแบบ ตัวปั้นยังเหลืออยู่นะไม่ผมสี่ดาวยังไม่ได้แตะเยอะมากสามดาวก็ยังเหลืออยู่ ผมแตะไปบางตัวแต่สี่ดาวลุงนี่หมดละสี่ดาวเงินนะหมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วสำหรับเปิดกาชาผู้เล่นใหม่นะใหม่จริงๆนะยังมีรูปกลีบดอกไม้เลยเนี่ยไอ้กลีบใบไม้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้โห ไม่มาเหมือนไอดีหลักไม่มาเออทำไมไม่มา พี่เล่นตัวนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีรอบตั๋วผมพูดตามตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยังไม่ได้ไปเจอกับไปเจอกันรอบตั๋วเอาจริงๆใครที่แบบเปิดตั๋วทุกวันอ่ะยังไงมีโอกาสออกอ่ะเออหนึ่งหนึ่งในสามร้อยเองอ่ะเออมันไม่ไม่เยอะหรอก ยังไงก็ได้ผมว่า สักวันหนึ่งคุณได้แน่นอน มันอยู่หลังตู้จริงๆนะยังไงผมผมก็ให้ไปดูตรงนี้นะใครใครไม่รู้เนี่ยมันขึ้นเลยไหมเนี่ย premium summon นะขึ้นแล้วนะ ตรง character pool เนี่ยขึ้นแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อิจิโกะแปดปี ไอพวก anniversary ยังไงทุกท่านอะไม่ต้องห่วงนะว่าใครไม่ได้รอบนี้ไม่เป็นไรนะแต่ผมเสียใจเฉยว่าผมไม่ได้จับเป็นคนแรกอะเออเอาตามตรงไม่ได้จับเป็นครั้งแรกอะวันแรกไม่ได้อะเออ <laughs> แต่ว่านั่นแหละ เออเศร้า เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงเราก็ไปเปิดเจอกันที่ตัวอยู่ดีนะครับอิจิโกะเนาะ ครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมผมขออนุญาตดองฮาริเบลกับกิมจอไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงต่อที่หลังจากคลิปนี้เนาะ คงทำช้าหน่อยผมน่าจะทำปกช้าหน่อยรอบนี้ ผมติดงานการตลาดนิดนึง <laughs> ช้านะครับผมครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ